เดี๋ยววันนี้จะมาประกอบสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้มาเป็นแบบมาเป็นชิ้นเลยนะครับ ได้ทำการแก้ไขแบตนะครับ แบตเสื่อม แล้วก็ตัวกล่อง control เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า โดนน้ำมาลุยฝนมา น่าจะลุยฝนมานะครับ ก็มีสนิมขึ้นทุกอย่างก็เดี๋ยว เราจะมาประกอบกัน ครับผม อ่าตัวนี้ก็ทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ คือให้มาเท่าไหร่ก็ใส่มีเท่านั้นก็ใส่เท่านั้นนะครับ อันนี้เปลี่ยนชุดควบคุมนะครับ แล้วก็ สเปคแบตที่จริงอ่ะมันจะต้องใส่ทั้งหมดสี่ก้อน ต่อหนึ่งบล็อกนะครับ มีเจ็ดบล็อกตัวนี้นะครับ ตอนนี้ลดเหลือสองก้อน เพราะว่า เนื่องจากงบนะครับ แล้วก็ การใช้งานในแต่ละวันใช้ไม่ถึงก็เลย ใส่น้อยก็ได้นะครับ ตัวนี้ใส่สิบสี่ก้อนนะครับ ปกติต้อง บวกเข้าไปอีก เจ็ดบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ถึงเจ็ด บล็อกละสี่ก้อนนะครับ อันนี้ลดเหลือ สองก้อน ชุดควบคุมใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ก็เปิด นะครับอืม อันนี้ก็จะบอก โวลต์ ยี่สิบเก้านั่นแหละครับ ชุดไฟเหลือแค่นี้ครับผม เหลือแค่นี้แล้ว อ่า อันนี้เบรกเร่งก็ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เริ่มเสื่อมแล้วเดี๋ยวผมก็หา พลาสติกมาหุ้มให้นะครับ โอเค อันนี้เซฟค่าใช้จ่ายนะครับ รถคันนี้ครับผม ก็สามารถขับได้ใช้ในการซื้อของปากซอย ตามการใช้งานครับผม ขอบคุณมากครับ
One, two, three, let's go! Party, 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 party.